อันนี้หลังฝนตกนะครับ แสงก็ยังคงมีอยู่พระอาทิตย์ก็ยังไม่ลับขอบฟ้าสักเท่าไหร่ กำลังสวยๆเลยครับ ประกอบกับแสงไฟบนเรือ ถ้าเป็นเรือใหญ่กว่านี้หรือว่าประมาณ 17 หรือ 18 แถวนะครับก็ ไม่สามารถที่จะกลับลำตรงกลางร่องน้ำตรงนี้ได้นะเพื่อนๆ เพราะว่า เรือมันมีความยาวเยอะนะครับ เกือบๆ300 กว่าเมตรนะครับ แต่เรือลำนี้ 200 กว่าเมตรฮะ200 นิดๆ เป็นช่วงหัวเรือ แล้วก็มีอยู่ หลายลำนะครับ เรือทั้งเรือเล็กเรือใหญ่รออยู่ ปากอ่าวตรงโน้นนะครับเข้าเทียบตามเวลาฮะ แต่ละลำก็ มีเวลาที่เข้าเทียบ แตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อนๆ ถ้าเรือใหญ่จริง ๆ ก็ ถอยหลังเข้ามานะครับ เพราะว่าร่องน้ำแค่นี้ไม่ยาวมากพอสักเท่าไหร่